ยิงพรดังย no ิงกี่บิไขไก่สั้นเล็กเนาะยิงพัชรามหาแนก็สองกอย้อนเสียงตึเมืนกันเนาะาไหนเหมไ้ก็เ่วรนเอาแต่ย้อนเสียงตึมือนใ่่นะจ้ะซที่สอยิงดอกแก้วเป้หลงค่ะไม่กล่อมง่ายๆกาเรียนแบบตะ๊บลืนบอก

เดขึ้นใดในในีห้หลักฐานนเนาะย่านเซ็นตสต้องมี่นใหญ่ๆนานๆค่ะสุดตออ่อกัก็สั่งเป็ป็นซสื้อนำใจเนาะาจงใจคำานนเนาะสร้างการสั้งทีท่แสงในปีไซต์กรรมไปหลงนะาม,ามาดบ้าๆแบไรกันบะาเด็กเอรอแขว่ราคาก่อนบันเอยขายอมบันก็ ก็เป็นมาต้นหลงเพลูกกินทุกออนไ่ร้อนมันปางป่อยก็มีการเฉ้ิมบัลลีปีใหม่ไดเเสร็จแล้วก่ะนั้นมีอากาศไรมาให้เกยี่ยเป็นผพ้ิบักเรางวัลกันจนสุดร้อนในขณะนั้นปแข่งขันกีฬาสุดร้อนายไทยยุคยองสุมบแลีปีใหม่ังในชาบ้านเหมือนเมื่อจานกันยันเสียงต้องไ้ยพันยนดายันมาเชกันเค่ะ ุงวัน่อยเบิ้งจัาในกระดองตัวทาก็อยู่เึงหลงก็นวันแบบเบิ้งจาซื่อสูกว่าใหนป่าพันป่าปีนามาเพราะเป็นหลงใครซื่อสูมากขึ้นก็าที่พาราค่ะขึ้นมาขึ้นมาอย่างต่อแน่นนจะเยอะอยู่วันเจ้าเงมันนจะมาหักเต็นในกระดอให้แต่ขายอย่างไม่ผิดีรขาขึ้นมากในระดองป่าป่ากอนเส่ป่าถึอป่าในป่ากำนันเตีงเอาตาใหญ่ๆนำนั้นกี่ลยมากระาหมอกัน เปนังองเสีขึ้นจึงไต่ดีไลามาทำแพมอาบางปอยปอยย่งอาจักคุม,มาเลยปีใหม่ไต้เฮาปีในกันเอาอุณว <one> ันตุนจอค่ะ ka ta wani มีสองสู้ครับขอนนอนเขอบใจอดีประกับตนราคาประก,กับนั้น<อ>เก่งใหญ่หะน้ำสิครับแน,นบ่นอบ เคยอยู่ในก็ละกอนเนี่ยมันห้องแเกเพ่งเปยงทาบอกื่าลงการเจอพี่น้องเขามุงมองเห็นอันนั้นใน channel ว้ยเขึินใส่คำสีหนังฮิวกดีวินปามว่าเป็นวันดีวันเวียดวันมังกรลาตอนนั้นพี่น้องเขาดังบุบกด้แน่เทาไวงนังมุ่งใจคำสีคำบุงมองผนมาสูงนั่งเสียค่ะ 아 <susurra> เขานเยามันน <Aqui. S 1> ah, like ันด้วยนะตาหาเจ้าเสียงก้าเนาะเอากงอมุนซืดเจ้ามาปั่นแหงเขาคุกกุกคุกก้นอยู่ค้ามาสูงข้าเนาะคำนั้เป็นคำที่สองเส็จแล้วย้อนนั้นเขาแค่เอาความอันเื่อยย้อนสังสาวใต้หมายสองในข้าเนาะมาสงข้าย้อนสังก้อสองในข้า ผู้หักยาวเดินใครขึ้นตึดมันยามไหนกลุ่นางโงยวนไปขึ้นลีลีผูมอนเอาเลือดทิ้งสิมาบันคำทุกคำอยากมาในย้อนคือก็ดังนำถึงปานดิวสู่เฮาทุกลีวนอันเต็ยนคือข้ขอกุ้งมุนเขาก็ยาวสังอัมลือ อันเขาตายยอนคือเขาต้องสิ่งสั่งมุดออกเลยคือเป็นโปกมือ,อยุมไวอยู่อย่าลืม i uh -oh.